พิธีกรดังคนใกล้ชิดเผยคำพูดแอฟวันเดียวกับที่นนกุลเปิดความสัมพันธ์ฟังแล้วใจฟูสุดๆที่แอฟพูดมาคำหนึ่งจำขึ้นใจเลยเมื่อวานนี้พิธีกรดังคนใกล้ชิดเผยคำพูดแอฟ วันเดียวกับที่นนกุลเปิดความสัมพันธ์ฟังแล้วใจฟูสุดๆวันที่ 10 พฤศจิกายน 66 ดีเจบุ๊กโกะกล่าวขณะพูดถึงข่าวนนกุลเปิดใจความสัมพันธ์กับแอฟทักษอรในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองตอนหนึ่งว่าเมื่อวานวันที่ 9 พฤศจิกายน 66ตอนที่ข่าวนี้ยังไม่ออกมา บุ๊กโกะเจอพี่แอฟคุยสารทุกข์สุขดิบกับพี่แอฟแล้วพี่แอฟพูดมาคำหนึ่งจำขึ้นใจเลยเมื่อวานนี้คนอื่นจะมองยังไงมันไม่สำคัญนั่นคือปัญหาของเขาเราทำหน้าที่ของเราแล้วเรามีความสุขในแต่ละวันให้ดีที่สุดคำนี้เลยเวลาจะไปไหนไปกับใครคนจะมองยังไงซุบซิบอะไรนั่นไม่ใช่ปัญหาของเรามันเป็นปัญหาของเขาบุ๊กโกะใช้ชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวันที่แอฟบอกหนูอย่างนี้เมื่อวานนี้ใจฟูสุดๆต่อไปหนูจะมีความสุขคำสั้นๆของพี่แอฟเลยมันเป็นปัญหาของคนอื่นเขาไม่ใช่ปัญหาของเราของเราคือเราต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขคำเดียวเลย